สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารนะครับของกาชาใหม่นะครับอีเวนต์ใหญ่ครับประจำปีนะครับได้มานะครับ ไม่ใช่ประจำเดือนนะ อันนี้คือประจำปีนะครับ เพราะมันคือกาชาอีเวนต์ของช่วงฉลองครบรอบของเซิร์ฟเวอร์ global นะครับ ซึ่งตอนนี้เกมนะครับเขาได้แบ่งออกเป็นฉลองของเซิร์ฟเวอร์ global แล้วก็ฉลองใหญ่ครบรอบ 9 ปี ซึ่งจะมาช่วงของเดือนพค ซึ่งเดือนพคนั้นคือช่วงของการฉลองใหญ่ของจริงจะมี limited ใหม่ๆมา ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นลูฟี่นิกะก็ได้ แต่ตอนนี้เดือนนะครับก็พอมีนาเมษาเนี่ยก็จะเป็นช่วงของการฉลองเล็กของเซิร์ฟเวอร์ global ซึ่งถึงจะบอกว่าฉลองเล็กก็ตาม แต่มันก็ไม่ได้เล็กตามชื่อนะ เพราะมันมีทั้งการแจก ของกาชาฟรีอีเวนท์ที่มันจัดเต็มมากๆครับ แล้วก็กินเงินเรามากๆ เช่นเดียวกันครับ มาครับกาชาใหม่อีเวนต์ใหม่เนาะก็ ลูฟี่ S 6ดาวใหม่ ซึ่งลูฟี่ S 6ดาวใหม่นี้ไม่ใช่ 6 ดาว limited นะครับ ไม่ใช่ limited นะ ว้าว ไม่ใช่ limited ดีจังเลย จะออกจากกาชาฟรีตั๋วฟรีได้แน่ ๆ เลย No ครับ ไม่ใช่ครับ ถึงเขาจะไม่ใช่ limited ก็ตาม แต่เขาคือ 6 ดาวฉลองครับ จะออกได้เฉพาะกับกาชาฉลองเท่านั้น กาชาฉลองครบรอบปี ครบรอบครึ่งปี เท่านั้นนะครับ กาชาทั่วไปตั๋วฟรีไม่มีออกนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่รู้สึกว่า oh my god มากๆ เพราะเราแค่ เดือนก่อนเอ้ยต้นเดือนสิ ต้นเดือนกพเนี่ยก็เป็นช่วงของ limited ปีใหม่ใช่ไหมล่ะ เราเพิ่งจบจาก limited ปีใหม่มาได้แค่ประมาณ อาทิตย์ 2 อาทิตย์เอง มันก็มาอีกแล้วครับ มันคือตัวละครเฉพาะของกาชาฉลองมาอีกแล้วก็ เพชรไม่มีเปิดครับ คือมันต่อเนื่องเกินนะถึงจะไม่ใช่ limited ก็ตาม แต่ผมคิดว่าไอเนี่ยมันหนักกว่า limited อีกนะ เพราะ limited เนี่ยมันก็จะมาประมาณปีหนึ่งประมาณ3-4 ครั้งได้ แต่ไอพวกกาชาฉลองเนี่ย ปีหนึ่งก็จะมาประมาณแค่2ครั้งไง ครึ่งปีครบรอบปีประมาณนี้คือมันจะมาน้อยกว่า limited คือมันดูหนักกว่า limited อะ ในการหาตัวละครพวกเนี่ย แล้วมันก็มากันต่อเนื่องเกินขอบ่นหน่อยนะครับมันมาต่อเนื่องเกินไปนะเก็บเพชรเก็บตังค์เติม ไม่ทันจริงๆนะ ผมเองอะผมไม่ทันนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่เปิดเพราะผมไม่มีตังค์เติมนะครับตรงๆเลย ช่วงนี้ช็อตครับ ว่ากาชาใหม่ครับกาชาลูฟี่เอสนะครับฉลองบอกกันว่านี่คือกาชาของ part 1นะครับเน้นย้ำ part 1เพราะฉะนั้นมันจะมี2หรือ3ตามมาแน่ๆซึ่งไม่รู้วันไหนแต่มันมาแน่ๆ2 3แล้วก็อะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มาแน่ๆฟันธงเลย กาชานะครับ rate ออกของใบแดงอยู่ที่ 12.5% กาชานี้มาในวันที่26นี้ 10 โมงเช้าจนถึงวันที่8 เมษายน อยู่กันยาวนะกุมภามีนาเมษานะครับจบวันที่8 เมษายนนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวละครฉลองเนาะ เฮ้ยเหนื่อยใจจริง แล้วก็มันจะมีกาชาฟรีมานะครับมีกาชาฟรีมา5ครั้งซึ่งจะแบ่งออกเป็น ช่วงหนึ่งก็จะสามารถเปิดได้ทีเดียวจะมาในวันที่26ถึงวันที่11มีนานะครับเปิดได้1ครั้ง และช่วง2ก็จะมาในวันที่27นะครับถึงวันที่3มีนาซึ่งช่วงนี้นั้นเปิดได้ทุกวัน27 27 28 29 30ประมาณนี้เปิดได้4ครั้งนะครับ4ครั้งนะมาทุกวัน reset ทุกวันตอน 10 โมงเช้านะครับเปิดได้4ครั้งนะครับ ก็รวมกันก็คือจะเป็นกาชาฟรี5ครั้งนะครับกาชาฟรี5ครั้งแล้วก็มีสิทธิ์ออกเป็นในเจ้า S หรือลูฟี่ด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นความหวังเนาะ กับคนที่เพชรหมดกาชาฟรีนี้คือความหวังของการหาเป็นลูฟี่ S ใหม่ได้เหมือนกันนะครับ ขอให้ออกสาธุ ตัวใหม่ครับ skill นั้นผมได้แปะ skill ไปในคลิปก่อนแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์คลิปแปะ skill ไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับสามารถกดเข้าไป ฟังการแปะ skill กันได้เนาะ skill บอกเลยครับว่ามันโคตรเทพมากๆซึ่งก็ผมคิดอยู่ว่า skill มันเทพขนาดเนี้ยมันจะเป็น6ดาวธรรมดาเหรอก็จริงมันไม่ธรรมดามันคือ6ดาวฉลองเนาะ skill มันโคตรเทพเลยครับ ลูฟี่ S นะครับ แล้วก็ มันไอ้เจ้า2ตัวเนี้ย2ตัวนี้ S กับลูฟี่ทั้งเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะเป็นตัวละคร เพิ่มแต้มของอีเวนต์ทั้งเดือนนะครับได้มาก็คุ้มแหละแต่ ไม่ได้มาก็ต้องสู้ๆเนาะ แล้วก็กาชานี้มี3ตู้นะครับตู้1มาวันที่26 10 โมงเช้าถึงวันที่8 เมษายนตู้2มา27นะครับตู้3มา29นะครับจบวันที่8 เมษายนพร้อมกันนะครับ ซึ่งการเปิดกาชานี้ครั้งแรก50เพชรนะครับแล้วก็เปิดครบ4ครั้ง18ครั้ง23ครั้ง28ครั้งใบแดง1ใบเปิดครบ8ครั้ง12ครั้ง20ครั้ง ใบแดงที่อยู่ใน Limited Pool เปิดครบ10ครั้งนะครับ ออกใบแดง 50% นะครับแล้วก็เปิดครบ30ครั้งก็จะได้เป็นS หรือลูฟี่1ตัวครับกาชาตู้1นะครับ ส่วนกาชาตู้2จะแตกต่างจากตู้1ตรงที่ว่าเปิดครบ30ครั้งตู้2ได้ S ใหม่1ตัวเปิดครบ30ครั้งตู้3ได้ลูฟี่ใหม่1ตัวนะครับ ส่วนตัวละครนะครับในตู้นะครับตู้1ครับ ต้องบอกว่าตู้1เนี่ยมาครบเลย ตัวฉลองมาครบนะครับก็จะเป็นลูฟี่ S โซโลเขียวคีเอมอนกลุ่มนะครับแล้วก็3สาวลูฟี่โบอานามิมาครบนะครับ ก็ถ้าหากคุณต้องการจะหาตัวละครฉลองเก่งๆครบๆเนี่ย เปิดตู้1นะคือมันมาครบเลยโรบินสามสาวคีเอมอนกลุ่มแล้วก็โซโลมากันครบนะครับก็ถือว่าถ้าเปิดตู้เนี้ยมันก็คุ้มนะ และแถมมีพวก เมาโก้เทพของการฟาร์มเวลด้วยนะครับก็ถือว่าตู้หนึ่งคุ้มนะในการหาผู้ตัวละครฉลองให้ครบนะครับ ส่วนตู้2เนี่ยตู้2ก็จะมีเป็น S แล้วก็จะเป็นเคียมอนกลุ่มนะครับ2ตัวนะที่เป็นตัวละครพิเศษนะครับ S ใหม่1ตัวแล้วก็เคียมอนกลุ่มนะครับตัว2มีแค่2ตัวนะครับ ส่วนตู้3นะครับตู้3ก็จะมีเป็นลูฟี่นะครับแล้วก็จะเป็น โซโลนะครับ2ตัวนะ หมายความว่านะครับถ้าคุณต้องการจะหาไอ้เจ้าสามสาวโรบินโบอานามิตัวนี้ จะต้องเปิดกาชาตู้1เท่านั้นนะครับ มีเฉพาะตู้1นะสามสาวเนี่ย ก็แนะนำว่าถ้าหากคุณไม่รู้ว่าจะเปิดกาชาตู้ไหนดีเปิดตู้1หรือถ้าหากคุณมีเป็นโซโลแล้วก็เปิดตู้2ก็ได้หาคีมอนหรือคุณมีคีมอนแล้วเปิดตู้3ก็ได้เพื่อหาโซโลนะครับประมาณเนาะ มีตัวไหนก็ย้ายเปิดตู้หนึ่งนะครับประมาณนี้ก็ลองดูเนาะว่าคุณมีหรือขาดตัวไหนก็เปิดกันนะครับแต่แนะนำว่าถ้าหากคุณคิดไม่ออกก็เปิดตู้หนึ่งนะครับเพราะตู้หนึ่งเนี่ยมีครบเลยทั้งลูฟี่โซโล คีมอนกลุ่มนะครับ S สามสาว ตัวละครพิเศษครบทั้ง4 5ตัวนะครับครบเลยนะครับ และถามว่ากาชานี้น่าเปิดหรือเปล่า มันก็คุ้มอยู่นะถ้าหากเปิดเพื่อหาตัวละครฉลองเนี่ย มันเปิดคุ้มนะครับผู้เล่นใหม่ควรเปิดเลยนะถ้าหากคุณเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังตัวละครน้อยๆอยู่อ่ะแนะนำว่าเปิดตู้หนึ่งเลย เพราะถ้าคุณได้มามันคุ้มมากๆในการเล่นในช่วงนี้ แต่ถ้าหากคุณมองไกลๆแบบไกลโคตรๆจนถึงเดือนพคนะ เก็บเพชรเปิดโดยพคก็ได้เพราะพคเนี่ยก็จะเป็นการฉลอง9ปีซึ่ง limited ใหม่มาแน่นอนนะอาจจะเป็นนิกะก็ได้ซึ่งถ้าหากเป็นฉลอง9ปีจริงๆจะเป็นการรวมระหว่าง limited บวกฉลองหมายความว่ากาชาของเดือนพคเนี่ยจะมีทั้ง limited และก็มีทั้งพวกลูฟี่ S เคียมั่งกลุ่มโซโลสามสาวด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าหากมองการไกลๆแบบไกลโคตรๆนะก็ดองรอไปเลยดองเพชรรอเดือนพคได้นะครับถ้าหากคุณ คิดว่าไม่ไหวจริงๆ ก็เปิดกาชานี้ก็ได้ถือว่าเป็นกาชาที่ดีกาชาที่ดีที่สุดแล้วในช่วงนี้ แนะนำเปิดครับ แต่ต้องบอกก่อนว่านี่คือ part หนึ่งนี่คือ part หนึ่งนะครับ ถ้าหากคุณยังตัดสินใจไม่ได้จริงๆแนะนำว่ารอก่อน รอกลางเดือนมีนารอก่อนอาจจะมีกาชา part 2 part 3ตามมาก็ได้แล้วคุณค่อยเปิดก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะกาชานี้อยู่กันจนถึงตั้งเดือนเมษาเนี่ยตั้งวันที่8เมษาเนาะไม่ต้องรีบร้อนครับถ้าคุณยังคิดไม่ได้นะก็รอก่อนครับรอกาชาใหม่มารอดูข่าวสารก่อนเผื่อคุณจะอยากได้ตัวละครต่อไปหลังจากนี้ก็ได้ครับเพราะกาชานี้อยู่กันค่อนข้างจะนานนะ ส่วนอีเวนต์นะครับผมขอพูดแบบสั้นๆนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าอีเวนต์มาผมก็ต้องทำคลิปใหม่แล้วก็มาพูดถึงอีเวนต์ที่จะมาอีกทีเนาะคลิปนี้ขอพูดแบบว่าสั้นๆก่อนนะครับ ก็เริ่มจากสงครามครับเดี๋ยววันที่4 3 4วันที่3นะครับเวลาบ่าย4โมงถึงวันที่5เวลา3ทุ่มนะครับก็จะมีสงคราม ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างคนในเซิร์ฟเวอร์คนข้ามเซิร์ฟเวอร์กิลในเซิร์ฟเวอร์กิลข้ามเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมนะครับก็การแข่งขันเนาะ ก็แข่งขันการเก็บแต้มนะครับ ลงไปเก็บแต้มได้ของรางวัลได้ฉายานะครับก็ตัวละครที่มันจะเพิ่มแต้มก็จะมี ประมาณนะครับ ลูฟี่ S นะครับเพิ่มแต้มสูงสุด2เท่า แล้วก็5ดาวใหม่2ตัวเพิ่มแต้มไป 1.3 เท่า และก็ตัวฟรีนะครับยามาโตะครับเพิ่มแต้มไป 1.25 เท่า แล้วก็เปโลอิโชนะครับตัวฟรีหมาแมว 6 ดาวบวก เพิ่มแต้มไป 1.2 เท่า นอกนั้นเพิ่มแต้มไป 1.1 เท่านะครับก็ เป็นการเล่นลงไปเก็บของเก็บแต้มตามปกติทั่วไปเนาะ ก็ของรางวัลก็จะมีทั้งพวกพงพวกเพชรฉายงฉายานะครับ การเก็บแต้มเนาะทั่วไปนะครับแข่งขันกันทางเซิร์ฟเวอร์ ในเซิร์ฟเวอร์ข้ามเซิร์ฟเวอร์กิลในเซิร์ฟเวอร์กิลข้ามเซิร์ฟเวอร์สงครามครั้งใหม่นะครับต้นเดือนของมีนาคมเนาะ แล้วก็อีเวนต์ของการเก็บเต่าครับอีเวนต์การเก็บเต่ารุ้งประจำเดือนนะครับมีนาคมก็จะเป็นอีเวนต์นี้ครับอีเวนต์ของหนูยามาโตะครับตัวฟรี ภาพโคตรน่ารักอะ หนูยามาโตะครับตัวฟรีครับคุณแค่ลงอีเวนต์เก็บเต่ารุ้งนะครับเก็บเต่ารุ้งครบ ก็ได้มาเลยครับยามาโตะ1ตัวนะครับไอ้จริงๆมันได้กี่ตัวมา10ตัวมั้งเอามาอัพกันนะครับยามาโตะตัวฟรีครับ น่ารักอะ skill ก็คือ ลด cooldown ของไม้ตายทั้งหมด1 turn ล้างช็อตล้างโซ่3 turn นะครับแล้วก็จะ buff เกราะผ่าครึ่ง1 turn นะครับลด damage ลง 5,080% เนาะ แล้วก็จะ buff เพิ่ม chain สิ buff เพิ่ม chain นะครับแบบกด Good Get Perfect นะครับแล้ว turn ต่อไปก็จะมีการ buff ล็อก chain buff เพิ่ม chain แบบ Good Get Perfect นะครับอีก1 turn นะ ก็เป็นการ buff เพิ่มค่า chain แบบ Good Get Perfect เนาะซึ่งมันเอามา combo กับไอ้เจ้าลูฟี่กับ S นะครับ S เพิ่ม chain เป็นบวกลูฟี่เพิ่ม chain เป็นเท่ายามาโตะเพิ่ม chain เป็นการ Good Get Perfect ซึ่งหากคุณมีครบ3ตัวเนี่ย ค่า chain ของคุณเนี่ยโอ้โหแม่งเยอะโคตรๆแน่ๆครับมันคือตัวละครที่เอามา combo กันเนาะการเพิ่ม chain ที่ค่อนข้างจะอลังการงานสร้างครับถ้าหากครบ3ตัวนะ อีเวนต์เก็บเต่าก็เหมือนเดิมครับเก็บเต่าให้ครบ500ตัวเนาะก็จะมีกุญแจทอง1ดอกกุญแจเงิน2ดอกเพชรอีกประมาณ50เม็ดบวกค่าหัวอีกนู่นนี่นั่นเนาะโคลงโคล่านะครับตัวแดงตัวแดงตัวทองนะครับก็ปกติทั่วไปครับเก็บเต่าเนาะให้ครบ500ตัวนะครับ อีเวนต์นี้ก็จะมาในวันที่27นะครับ 10 โมงเช้าถึงวันที่26 เดือนหน้า 10 โมงเช้าเนาะ อยู่กัน1เดือนนะครับเก็บเต่าครบ500ตัวนะครับ ตัวเพิ่ม drop เต่าเยอะสุดก็จะเป็น S Luffy เพิ่ม3ตัว5ดาวใหม่เพิ่ม2ตัวหมาแมว6บวกเพิ่ม1ตัวนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะมีโอกาสในการเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้น1ชิ้นนะครับโอกาส 75% โอกาส 50% เพิ่ม drop เพิ่มขึ้น1ชิ้นเนาะประมาณนะครับมันคืออีเวนต์ของการเก็บเต่าเนาะเก็บเต่าประจำเดือนทุกเดือนนะครับรอบนี้เป็นของยามาโตะนะครับ และอันเนี้ย World Cruise 2023 เนี่ย อันนี้เป็นอีเวนต์การแข่งขันทั้งเดือนน่ะ คือเขาจะให้เราลงอีเวนต์ของในโหมด PVP อีเวนต์ของ Treasure Map อีเวนต์ของไอ้เจ้าคิสนาแคลส3อีเวนต์นี้ประจำเดือน ลงครบประจำเดือนจะประมวลผลแต้มทั้งเดือนนั้นมาเป็นอันดับและมาเป็นรางวัลให้คุณนะครับก็แค่คุณเล่นตามปกติทั่วไปแหละ เล่นตามปกติทั่วไปเก็บตรงเก็บแต้มไปครับพอครบสิ้นเดือนปุ๊บก็จะมีของรางวัลให้เนาะ ซึ่ง จะนับแต้มช่วงหนึ่งก็คือจะเป็นช่วงของ PVP วันที่ 10 10 โมงเช้าถึงวันที่ 12 3 ทุ่ม ช่วง 2 ของ Treasure Map ก็จะเป็นวันที่ 15 บ่าย 4 ถึงวันที่ 19 3 ทุ่ม ช่วง 3 ก็จะเป็นของอีเวนต์คิสนาแคลสก็จะมาในวันที่ 22 10 โมงเช้าถึงวันที่ 26 3 ทุ่มนะครับ ก็แค่คุณลงอีเวนต์3อีเวนต์นี้ประจำเดือนตามปกติเนาะก็จะได้เก็บตรงเก็บแต้มเพื่อจะได้ของรางวัลตอนสิ้นเดือนนะครับก็ของรางวัลก็จะมีพวก ค่าหงค่าหัวพวกเพชรนะครับพวกตัวแดงเนาะประมาณนี้ครับก็แจกเยอะอยู่นะ รางวัลที่1ได้ตั้ง200เพชรเนี่ยแต่มันก็ยากเนาะเพราะมันต้องเป็นที่1ของเซิร์ฟเวอร์อะ ได้สักที่พันก็น่าจะดีแหละ1,000 2,000 3,000ได้เพชร40 เม็ด20 เม็ดก็ถือว่าคุ้มนะครับแต่คุณต้องเล่นทั้งเดือนนะครับเล่นทั้งเดือนนะครับอีเวนต์ของโหมด PVP Treasure Map แล้วอีเวนต์ของคิสนาแคลสนะครับทั้งเดือนนะครับ ถึงจะได้ของรางวัลนะ แล้วก็วันที่ 29 10 โมงเช้าถึงเดือนนี้มีกี่วันนะ เดือนนี้มีแค่28 วันใช่ไหมก็จะเป็นวันที่1สิ วันที่1มีนานะครับจนถึงวันที่5มีนา3ทุ่มก็จะมี โหมดของ Parallel Grand Party หรือ 3 vs 3 มานะครับประจำเดือนเนาะ33นะครับมานะครับ แล้วก็จะมีบอสใหม่เป็นบอสของในโหมด PVP ซึ่งจะเป็นบอสของทีมของยูทูบเบอร์ของฝรั่ง2คนนะครับก็จะมาเนาะถ้าหากคุณชนะได้ก็ได้เป็น3เพชรนะครับ ชนะ2คนก็6เพชรเนาะเป็นทีมของยูทูบเบอร์ของฝรั่งเขานะครับ ก็จะมาในวันที่26นะครับจนถึงวันที่26เดือนหน้านะครับ แล้วก็การล็อกอินเนาะเข้าเกมทุกวันแจกเพชรทุกวันนะครับรวมกัน20เม็ดนะครับก็มาตั้งแต่วันที่26 10โมงเช้าถึงวันที่26เดือนหน้า10โมงเช้านะครับ ล็อกอินนะครับแจกเพชร20เม็ดเนาะ แล้วก็ตัวละครในรอบนี้ครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลง skill เวล150 skill เปลี่ยนไปก็จะมีเบส โคมุราสกินามิ6บวกวาโนะ ซาโบเขียวพุดดิ้งนะครับแล้วก็โบอา6บวกสีเหลืองนะครับ เดือนนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ skill ยังไม่มานะ ข่าวสารอีเวนต์ก็มีประมาณนี้ครับก็เน้นย้ำเนาะว่ากาชาเนี้ยมันน่าเปิดแต่หากคุณยังคิดไม่ได้นะครับรอไปก่อนก็ได้เพราะกาชาเนี้ยเดี๋ยวตู้2ตู้3มันก็มา ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า2หรือ3มาเนี่ยอะไรจะมา วะคิดไม่ออกเนาะอาจจะเป็นโรเจอร์หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นหนวดขาวหรือเปล่าเพราะ ในฉากไม่ตายของลูฟี่เด็กเนี่ยมันมีหนวดขาวนั่งอยู่ใช่ไหมรู้สึกนะ อาจจะมีหนวดขาวโรเจอร์โผล่มาก็ได้อันนี้ไม่รู้สิก็รอฟังข่าวสารกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงมาสวัสดีครับ